บทที่หกสิบสี่ แต่งกายเรียบร้อย พร้อมที่จะออกจากบ้านได้แล้ว แม้กระทั่งถุงเท้า แต่จิตใจของเขาเท่านั้นที่ยังไม่พร้อม แม้ความปรารถนาส่วนใหญ่จะใคร่โลดแล่นไปตามอารมณ์เสียเดี๋ยวนี้ ความรู้สึกตะขิดตะขวงก็ยังรั้งไว้ นี่เรากำลังจะไปไหน ก็ไปหาเขานะสิ ไปหารจนาไฉน เมื่อความบริสุทธิ์ของเจ้าเป็นที่เปิดเผยออกมาแล้วเช่นนี้ หล่อนคงหมดตระแหน่แง่งอน เดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้กันทั่วเมืองแล้วว่า อุรารัตน์จะแต่งงานกับวรา และเมื่อผู้หญิงคนนั้นจะแต่งงานกับใครก็หมายความว่า ผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นพ่อของเด็กในท้องของหล่อน เป็นเสียงตอบอย่างเปรมปรีดังออกมาจากในหัวใจ เรารู้ได้ยังไงว่าเขาหมดตระแหน่แง่งอน จริงล่ะ เรื่องอุรารัตน์ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่เราก็ไปสร้างเรื่องใหม่เข้าไว้ที่บ้านโนน เราว่าเขาอย่างรุนแรงว่าสองใจ ฝักใฝ่กับพูนทวี ในขณะที่ยังมีเราอยู่ทั้งคน เราจะหวังได้อย่างไรว่าเขาจะไม่โกรธเรา เออ จริงสิ เสียงหัวจากหัวใจเบาลงถนัด เจ้าหวังจะได้อย่างไรว่า เจ้าจะหวังได้อย่างไรว่า เขาจะยกโทษให้เจ้า มันเป็นความผิดของเจ้า แน่ล่ะ ทีนี้อยากหุนหัน ด่วนโกรธเขานี่นา ปัดปัทมกุลขบกรามแน่น ทีนี้เขาจะโทษใครไม่ได้ เมื่อไม่แน่ใจว่ารจนาไฉนจะให้อภัยเขา ก็ไม่อาจจะแบกหน้าไปเสี่ยงกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของใครๆที่บ้านนั้นได้ เมื่อพลาดไปแล้วก็จะต้องแบกความทุกข์ทรมานไว้จนกว่า จนกว่าอะไร เขารินเหล้ายกขึ้นดื่มเพียวๆ โดยไม่ต้องเจือโซดา มันเป็นวิธีเดียวที่จะไม่ต้องหาคำตอบให้แก่ตัวเอง ด้วยเหตุฉะนี้ คุณนายเปรมจึงพบบุตรชายของท่านใช้เวลาว่างจากการทำงานกรำอยู่กับความมึนเมาตลอดเวลา เมื่อถามเขา เขาก็หลีกเลี่ยง เสียไม่ยอมให้เหตุผลใดๆทั้งสิ้น แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมแกจึงบำเพ็ญเป็นตนเป็นนักดื่มอย่างนี้ ตาปัด เหล้ามันทำอะไรให้แกได้บ้างนะ ให้ได้สิครับคุณแม่ เขาตอบเสียงอ้อแอ เหล้าทำให้ผมลืมความหลัง ทำให้ผมหลับสบาย ถ้าไม่เมาจะไม่มีวันสบายอย่างนี้หรอกครับ พูดยังกับว่า ไอ้ความหลังนะมันบีบคั้นแกอะไรนักหนา พุทโธ ท่านปลงอนิจจัง กระเรื่องเมียหนีไปเพราะเข้าใจผิด ก็ไม่มีปัญญาจะไปรับเขากลับมา ทั้งทั้งที่พยานความบริสุทธิ์ถูกต้องของตัว มีแสดงอย่างขาวสะอาด ทำไมแกไม่ไปปรับความเข้าใจกับเขาฮึตาปาด ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับคุณแม่ ปัดส่ายหน้ายกแก้วขึ้นแต่ถูกดึงไว้ทันที ทำไมจะไม่มีประโยชน์ถ้าแกทำตามที่แม่บอกแกก็จะได้เขากลับมาอยู่กับแกอีกครั้งหนึ่ง แก้วเหล้าก็จะไม่เปลืองอย่างนี้ เขาไม่กลับมาหรอกครับคุณแม่ ทำไมแกไปพบเขามาแล้วงั้นเหรอ เปล่าครับ อ้าวถ้างั้นทำไมแกรู้ล่ะว่าเขาจะไม่กลับมา อย่าลืมนะว่าเสื้อผ้าของใช้ของเขาอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเขาไม่กลับมาขนเคลื่อนย้ายไปก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังหวังที่จะกลับมาอยู่อีกเขารอจังหวะที่จะกลับมาได้โดยไม่ต้องกระดากกระเดื่องเขารอให้แกไปรับเขารู้ไว้เถอะ แววตาของปัดเป็นประกายขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็กลับสลดลง เขาไม่กลับดอกครับ เขารอจังหวะที่จะแต่งงานใหม่ได้โดยไม่มีข้อครหามากกว่า แกแน่ใจอย่างนั้นเหรอ ครับ แสดงว่าคงเคยแล่นไปทะเลาะกับเขามาแล้วสิ จริงไหมล่ะ ปัดไม่ตอบ แกว่าเขารุนแรงมาก ถึงขนาดรู้ตัว ว่าเขาจะต้องโกรธละสิ แต่มันก็เป็นความจริงนี่ครับ เขาจะหนีไปหาพ่อเลี้ยงทำไมกันถ้าเขาไม่หวังกับการต้อนรับที่น่าชื่นใจจากพ่อเลี้ยง เงินในกระเป๋าของเขาก็มีไปให้พ้นสุโขทัยสักพันกิโลก็ไปได้แต่เขาไม่ไป ยังรีรอจนป่านนี้เพราะอะไร ตาปัด แกอย่าลืมว่าหนูเพื่อนเป็นเด็กกำพร้าถึงจะมีพ่อมีแม่ที่เลี้ยงดูมาแต่เล็กแต่น้อยเขาก็คงไม่อยากจะตอบคำถามของพ่อแม่ว่าทำไมจึงต้องหนีกลับไปอยู่บ้าน แกหึงเขามากนะรู้ตัวไหมหึงและห่วงกลัวเขาจะตกเป็นของคนอื่น แต่แกห่วงแบบถือดีคือ ห่วงและไม่ยอมตะเกียกตะกายเพื่อให้ได้มาซึ่งคนที่แกรัก ปัดหัวเราะอย่างขบขัน ไม่เพียงแต่ทำท่าไม่แยแสคุณนายเปรมค้อนอย่างหมั่นไส้ การที่เขายังรออยู่ไม่ไปไหนต่อไปอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความหวังอยู่เงียบๆไว้ในใจก็ได้ว่า สักวันหนึ่งแกจะต้องไปรับเขาภายหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างขาวสะอาดแล้วอย่างนี้ ขาวสะอาดเฉพาะส่วนที่อยู่ในสายตาของเราเท่านั้นแต่ส่วนที่ยังมองไม่เห็นอีกแล้วครับผมยังไม่เข้าใจ ปัดแย้งอย่างดื้อดึง ถ้าแกคิดว่าเขาไม่ดีพอที่จะเป็นเมียแกแกจะนั่งกินเหล้าเป็นบ้าเป็นหลังอย่างนี้ทำไมล่ะพ่อคนวิเศษ คุณนายเอ็ดอย่างเหลืออด ปัดยักไหล่แต่ก่อนที่เขาจะพูดอย่างไรต่อไปก็ต้องทำหน้าเจื่อนเมื่อมองเห็นผู้มาเยือนอย่างไม่รู้ตัววราชายหนุ่มผู้จะเป็นเจ้าบ่าวในอนาคตอันใกล้ที่สุดนี้กำลังยืนยิ้มเฟื่อนๆอยู่เช่นเดียวกัน คุณวรา เขาพึมพำ อ้าว คุณวรา เชิญนั่งสิคุณ คุณนายเปรมกุลีกุจอลุกขึ้นต้อนรับ มานั่งข้างๆตาปัดก็แล้วกัน ถ้าเจ้าสาว มานั่งข้างๆตาปัดแล้ว ก็ถ้าเจ้าสาวเขาไม่ดุนัก จะมานั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนเขาหน่อยก็ดี ดื่มแต่เช้าอย่างนี้ มิเมาแย่หรือปัด วรานั่งลงแทนที่คุณนาย วรานั่งลงแทนที่คุณนาย ในขณะที่ลุกไปหยิบแก้วมายื่นให้ เห็นจะไม่ละครับ ผมจะต้องไปทำงานอีก ดูเอาเถอะ เดี๋ยวนี้เขามีแต่เหล้าเป็นเพื่อนแทนลูกเมีย วราเม้มปากนิดหน่อย ผมมีเวลาน้อย แต่อยากจะพูดเรื่องสำคัญฮะ คุณแม่ อ๋อ งั้นก็เชิญเจรจากันเถอะ ฉันจะลงไปครัวละ คุณนายเปรมลุกขึ้นอย่างมีกิริยาดี อย่าเพิ่งหนีไปไหนเลยฮะ ผมอยากให้คุณแม่นั่งเป็นพยานให้ด้วย เพื่อแสดงว่าผมไม่ได้มาพูดเล่นเพื่อประโยชน์ของผู้ใด มากไปกว่าความถูกต้อง คุณนายทำท่าฉงน แต่ก็ไม่ออกปากซักถาม ผมไม่ได้มาที่นี่เสียนานพอใช้ นี่เป็นเรื่องของกิเลสอย่างหนึ่งที่น่าอาย ผมไม่อยากบอกเลยว่ากิเลสที่ทำให้ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้นั้นคืออะไร จึงจะขอผ่านไป วราพูดอย่างตรงไปตรงมา คุณปัดเห็นบัตรเชิญของผมแล้วไม่ใช่หรือ ครับ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติ ไม่ใช่เจตนาจะรับเกียรติให้อย่างเดียวนะครับ ต้อง ผมต้องรีบมาส่ง ผมต้องรีบส่งมาให้คุณ เพื่อคลี่คลายความยุ่งยากหลายอย่างให้แก่คุณ และคุณรจนาไฉนด้วย ผมไม่เข้าใจ ปัดทำหน้าเคร่ง อย่าให้ผมต้องเท้าความเก่ามากนักเลยฮะ บางเรื่องมันเป็นการลำบากที่ผมจะพูด เพราะไม่เกิดประโยชน์แก่ใคร จะมีแต่ความกระทบกระเทือนคนบางคนเท่านั้น ซึ่งผมเองก็เห็นว่าไม่ควรให้กระเทือน เพราะผมตั้งใจจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น และในเวลาต่อมา ขออภัยนะฮะ ให้ผมพูดตรงๆเถอะว่า คุณกับรจนาไฉนแตกร้าวกัน เพราะเรื่องอุรารัตน์ใช่ไหม ปัดนิ่ง และคุณนายก็ไม่อาจจะพูดอะไรออกมาได้ อุรารัตน์กำลังจะเป็นเจ้าสาวของเขา ท่านไม่ควรพูดถึงความผิดที่ผ่านมาอีก ในเมื่อวราเองออกปากแล้วว่า เขาอยากจะทำ เขาอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ท่านก็ควรสนับสนุนเขา เธออาจจะเคยทำความผิด แต่กลายเป็นผลเดือดร้อนมาถึงคุณ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอุรารัตน์จึงอ้างคุณเป็นพ่อของลูกของเขา ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง อาจจะกลุ้มอกกลุ้มใจจนคิดไม่ออกก็ได้ แต่สำหรับแกคงไม่ใช่กลุ้มเพราะไม่ยอมรับนะฮะ ผมขอสาบานว่าผมไม่ทราบเรื่อง เรื่องเด็กเลย ที่เขาเลือกคุณเป็นความหวัง อาจเป็นเพราะว่าเขารักคุณก็ได้ วรายิ้มเศร้าๆ เขาจะต้องแต่งงานกับผมโดยที่หัวใจของเขาเป็นของคุณ แต่มันก็ยุติธรรมดีแล้ว เพราะผมเองก็ไม่ได้รักเขา ผมรักคนอื่น แต่ผมจำต้องรับผิดชอบในการเกิดของลูก แกเป็นลูกของผมร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกทำให้ผมต้องให้อภัยแม่ และตั้งความพยายามใหม่ เราจะพยายามปรับปรุงตัวของเราเพื่อลูกฮะ เป็นความคิดที่ถูกต้อง ผมขอสรรเสริญ ผมเกิดมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมา เพราะใครคุณรู้ไหม เพราะตัวของคุณเองสิฮะ มโนธรรมมันทำให้คุณเปลี่ยนใจ คุณพูนทวีทำให้ผมคิดถึงมโนธรรมฮะ คุณปัด คุณพูนนายปัด นายปัทมกุลมองหน้าวราอย่างงุนงง จริงๆนะ คุณปัด พูนทวีไปหาผมในคืนที่คุณรจนาไฉนไปหาเขาบนบ้าน เขาด่าผม เขาปลอบผม เขาชี้แจง กระทั่งความรับผิดชอบของผม กระทั่งความรับผิดชอบของผมตื่นตัวขึ้นมา ผมจึงทำตามเข้าใจ ผมจึงทำความเข้าใจกับอุรารัตน์ได้อย่างถูกต้อง พูนทวีบอกว่าที่เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อความสุขของรจนาไฉนคนเดียว คุณรจนาไฉนโกรธคุณเพราะความเข้าใจผิด ผมจึงส่งบัตรเชิญมาให้คุณทั้งสองเป็นคู่แรกเพื่อขจัดความหมองทั้งหลายแหล่ แต่ผมก็ได้แปลกใจมากที่มาวันนี้คุณก็ยังไม่พบคุณรจนาไฉนเธอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอครับ คุณปัด ปัดรู้สึกว่าตัวของเขาเบาโหวง และลอยและล่องลอยไปในที่ต่างๆได้ ลมหายใจของเขาออกจะดูเหมือนเต็มไปด้วยกลิ่นไอของอากาศบริสุทธิ์ ทำให้แช่มชื่นอ่อนโยนยิ่งนัก ครับ เขายังไม่กลับ ทำไมคุณยังไม่ไปรับเธอกลับมาล่ะ วราถามอย่างร้อนใจ ที่เธอโกรธคุณนั้นเป็นเพราะเธอเข้าใจผิด ไม่ใช่ความผิดของเธอนะฮะ เธอถึงเธอว่ากล่าวคุณไปรุนแรงบ้าง ก็ควรจะรับความเห็นใจนั้น เพราะลูกผู้หญิง เพราะลูกผู้หญิงทุกคนย่อมจะต้องเสียใจทั้งนั้นแหละ ถ้ารู้เรื่องอย่างนี้ของผู้ชาย รีบไปรับเธอกลับมาเสียเถอะ สงสารเธอ คุณนายเหลือบดูบุตรชาย เห็นเขาก้มมองแก้วเหล้า ราวกับเห็นสิ่งมหัศจรรย์จำลอง รูปลงไปอยู่ในนั้น ท่านคาดเดาว่าเขาคงไม่อาจจะตอบคำแนะนำของวรา จึงได้ตอบแทนเสียเอง ใจเขาก็คงอยากไปรับเหมือนกันแหละค่ะ แต่ทีนี้ความหึงมันยังค้ำคออยู่ อ้างว่าเขาไม่รักตัว เขาหนีตัวไปหาคนที่เขารัก อะไรกัน วราร้องทำหน้ายุ่งแล้วหัวเราะ คุณรจนาไฉนนะเหรอฮะ ที่คุณปัดสงสัยว่าจะรักคุณพูนทวี โอ้ เป็นไปไม่ได้เลยฮะ พูนทวีของเราเป็นคนที่ควรจะกราบเขาทีเดียว เขาวิ่งไปปลุกผมให้ตื่นขึ้นมาจากความมืดมัว โดยที่เขาไม่มีประโยชน์อะไรเลย แถมยังต้องเดือดร้อนเสียอีก ทุกวันนี้เขาไม่ได้นอนบ้านหรอกนะฮะคุณแม่ ไปอาศัยนอนกับเพื่อนในตลาดโน่นแน่ ยกบ้านนั้นให้คุณรจนาไฉนครอบครองคนเดียว ภรรยาของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งกายและใจ แม้แต่ชื่อเสียงก็ยังหอมหวนทวนลมอยู่อย่างชนิดที่ไม่มีความสกปรกใดๆ จะเข้าไปแผ้วพานเธอได้เลยจริงๆ เชื่อไหมคุณปัด ปัดรู้สึกว่าฤทธิ์เหล้าในร่างกายของเขาจางหายไปหมด ราวกับในกระเพาะถูกบรรทุกไว้แต่ประปาที่ไหลฤทธิ์ยอมให้มึนเมาโดยสิ้นเชิง มองหน้ามารดาเห็นท่านยิ้มอย่างแจ่มใส อ่อนโยนยิ่งนัก ฉันเองน่ะ เชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นคนดีมาก แต่ยังมีผู้ชายตาฟางบางคนมองเห็นแกเป็นเด็กสกปรกอยู่ได้ แม้ว่าหนูเพื่อนแกจะตกไปอยู่สารทิศไหน รับรองว่าไม่มีวันมัวหมอง ต่อให้คุณพูนทวีเขานอนอยู่ในบ้านนั้นด้วยก็เถิด แต่นี่พ่อเลี้ยงแกก็ทำงามงาม ไม่ได้ วันหลังจะต้องเลี้ยงแกให้อิ่มสักมื้อหนึ่ง แล้วก็หาผู้หญิงให้แกสักคนด้วยสิฮะ คุณแม่ ลูกชายแกล้งแหย่ ผู้หญิงจะได้ไม่วิ่งไปหาแกอีก อย่างน้อยก็ต้องกลัวเมียแกจะหึง คุณนายและวราหัวเราะขึ้นพร้อมกัน อย่าทำพูดดีไป ถ้าหนูเพื่อนเป็นลูกสาวแท้ๆของฉัน ไม่ใช่ลูกสะใภ้ฉันจะยกให้เขาจริงๆ เป็นอันว่าทุกอย่างกระจ่างหมดแล้วใช่ไหมฮะ จ้ะ ขอบใจคุณวรามาก ขอบคุณฮะ ปลัดอำเภอหนุ่มมีดวงตาอันแจ่มใสเมื่อตอบว่า ไม่เป็นไรฮะ เพื่อความผาสุกของประชาชน ปลัดอำเภอทำได้เสมอ ท่าทางตลกของเขาเรียกเสียงหัวเราะได้อย่างครื้นเครง ยังมีอะไรที่ข้องใจอีกไหมฮะ ถ้ามีขอให้ถามผม มีฮะ ว่ามาเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าผมไปรับนางเอกผมแล้วก็เขาจะกลับมาไหม วราทำหน้าปั้นยาก แต่แล้วก็ตอบไปว่า ไอ้นี่มันต้องแล้วแต่ความสามารถของคุณนี่ฮะ รักเธอมากก็ย่อมทำให้เธอเห็นใจมาก แต่เมื่อเธอเห็นใจมากเท่าไหร่ เธอก็คงรีบมากับคุณโดยเร็วเท่านั้นเอง คุณนายเปรมยิ้ม ดีมาก วรา คุณวรา คุณให้คำแนะนำอย่างนั้นดีแหละดีแล้ว ปัดทำหน้าตาเฉย ไม่รู้ไม่ชี้ เขาเชื้อเชิญวราให้อยู่ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน แต่ชายหนุ่มผู้นั้นปฏิเสธและขอตัวกลับไป ปัดอาบน้ำแต่งกายอย่างประณีต กิริยาของเขากระปรี้กระเปร่าขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก เมื่อกลับลงมานั่งที่เรือนมารดา จึงได้รับการมองอย่างหมั่นไส้ จะไปไหนยะ ท่านแกล้งถาม จะไปหาลูกสะใภ้มาให้คุณแม่นะสิฮะ ฉันมีลูกสะใภ้ที่ไหนนะ ลูกชายฉันทั้งโสด ทั้งวิเศษ จนไม่มีผู้หญิงคนไหนดีพอจะเป็นสะใภ้ฉันได้ โธ่ คุณแม่ฮะ ผมจะต้องระแวงเอาไว้ก่อนสิฮะ ทำซุ่มๆไปหาเขา เดี๋ยวเขาเกิดมีใจโอนเอียงไปหาคนอื่นอื่นเอง ผมจะทำยังไงล่ะฮะ มันก็ต้อง ผมจะทำยังไงล่ะฮะ ไม่ต้องหน้าซีดกลับมาหรือ อย่า พ่อหน้าบาง เชิญไปเถอะ จะไปไหนก็ไปไป ฉันหมั่นไส้แกเต็มทีแล้ว คุณแม่ไม่ไปกับผมด้วยเหรอฮะ เขาประจบ ไม่อยาก เดี๋ยวฉันกลับมาด้วยความเกรงใจ ฉันต้องให้เขามาด้วยความสามารถของแกสิ ถึงจะถูก ตายละ ผมไม่แน่ใจเลยฮะคุณแม่ เขาบ่นหน้าจ่อย นี่ผมจะไปพูดกับเขาท่าไหนก็ไม่รู้ เฮ้อ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำอะไรผิดสักที ไม่รู้ว่าคนผิดเขาวางหน้ากันยังไง ไม่ใช่เกิดมาไม่เคยทำผิดอย่า เคยทำผิดหลายหนแล้ว แต่ไม่เคยรู้สึกตัว แม่ไม่เคยเอาโทษ หรือเล่นตัวให้แกต้องมาขอโทษ คราวนี้แหละ เมียแกจะสอนให้แกรู้จักอะไรหลายๆอย่าง ที่แกไม่รู้จัก อ้าว ไปเสียเร็วๆสิยะ ปัดทำหน้าพิกล แต่ในความรู้สึกของเขานั้น ปลอดโปร่งแจ่มใสอย่างบอกไม่ถูก โลกทั้งโลกดูเหมือนจะลดขนาดเท่าลูกบอล มากเรียกกว่ามาก เรียก โลกทั้งโลกดูเหมือนจะลดขนาดเท่าลูกบอลมาวางอยู่แทบเท้า นึกอยากจะเตะเลี้ยงเล่นเมื่อไหร่ก็ทำได้ อา รจนาไฉน ยอดหญิงของฉัน จบบทที่หกสิบสี่